สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม วันนี้เนี่ยอยู่กับ อัปเดตสต็อก นะฮะ วันนี้วันที่ ห้า นะครับ เดือนสิงหาคม ปี สองห้าหกห้า นะฮะ วันนี้เป็นอัปเดตสต็อกเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนที่เราเคยถ่ายกันนะครับ ก็เราจะพามาดู รถต่างๆนะ แล้วก็ ที่ผมอยากจะเปิดด้วยคันนี้เพราะว่า ตอนนี้ มันมีทั้ง Revo ทั้ง All New ที่ สภาพมือเดียวป้ายแดงนะครับ มาคันแรกเลย X Series ปี สิบสาม All New สี่ ประตู นะครับ เกียร์ออโต้นะ สีขาว สวย นะ สีขาวสวยมาก แล้วก็สะอาดคลีนทั้งคันเลย ใครที่กำลังมองหารถกระบะเนี่ย ก็ลองดูคันนี้นะครับสำหรับปี สิบสาม ถึงแม้จะเป็นมือสองเนี่ยก็ของใหม่หน่อยนะ ก็เป็นคันนี้ จะมีคันโปรดสไตล์พวกเราอย่างเช่น Harrier สีดำนะครับ ที่มาใหม่ อันนี้ติดจองอยู่ แต่ว่าพวกคุณเนี่ยสามารถมาดูแล้วก็มาจองสำรองหรือโทรสอบถามได้ว่าเขาผ่านไหมนะครับ แล้วก็จะมีพวกที่พวกคุณเคยเห็นอยู่แล้วนะ วีโก้ดำนะครับ ที่จัดยังไม่ผ่าน บี ที ขาวนะฮะ แล้วก็เบนซ์ เบนซ์ตากลมด้านนี้ที่ลูกค้าเอาไปแล้วนะ Harrier Lexus เนี่ย สามเก้าเจ็ด นะครับ สีขาว แล้วมี C Class นะฮะ ซี หนึ่งแปดศูนย์ มี Alphard แล้วก็มี Space Wagon นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ แล้วก็จะมีตัวท็อปตัวพิเศษ ตัว Special Edition หน่อยนะด้านนี้ Range Rover Range Rover นะครับ สีเขียวทหารเขียวขี้ม้า นะฮะ ก็ผู้คุณจะสังเกตเห็นว่ารถรถเราเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมี Camry นะครับ ที่รอผลไฟแนนซ์อยู่ แล้วก็มี Avanza มาใหม่ สองสี่เจ็ด Ford Ranger นะครับ มี เอส แอล เอ็กซ์ มี Revo ที่ผมบอกนะ Revo ตรงนี้ แคปเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Triton นะ Triton แล้วก็ Revo ที่เคยมีหลังคาแต่ผมเอาออกแล้วนะครับ ใครที่อยากได้หัวเดียวแบบ ไม่มีหลังคาเนี่ย คุณมาเอาไปนะ แล้วก็จะมี Revo อีกคันหนึ่งที่มีตู้ ตู้ทึบนะครับ ตู้ทึบอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าใครบอกว่าผมอยากได้ตู้ทึบสีเงินคุณก็บอกเดี๋ยวเราจัดให้ แล้วก็มีวีโก้นะครับ ปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก มี Mazda Mazda Cab นะครับ เกียร์ธรรมดา แล้วก็จะมี Vigo Cab นะฮะ Vigo Cab อันนี้ แล้วก็จะมีล้อมาให้หนึ่งชุดเลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็มี Accord นะครับ Accord มี Teana นะฮะ เบนซ์ตากลม แล้วก็ ยอดนิยมของผมนะที่เอามาเมื่อไหร่ก็ขายได้ก็จะเป็น Camry ตัวปี สองพัน นะครับ ปี สองพันหก นะฮะซึ่งลูกค้าเนี่ยเอามา turn กับเบนซ์ตากลมนะครับ แล้วก็มี S-Class นะฮะซึ่งผมยังไม่ได้ลงคลิป แล้วก็ยังไม่ได้ถ่าย ยังไม่ได้ถ่ายตัวเต็มเลยนะฮะมีแต่ถ่ายอัปเดตนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงโฆษณาเท่าไหร่นะ แล้วก็มี Benz ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ แดง มี Vigo สี่ ประตูรอผลอยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ แสนแปดเจ็ดนะครับ ตัว สามสองสาม ไอ เอ ของเพื่อนผมนะฮะ ซึ่งเขาไปเขาไปออกตัวใหม่แล้ว เขาเลยเอาตัวเก่ามามาขายนะครับ ก็ของเพื่อนรักผมเลยคันนี้ล้อแม็กเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งแบบแต่งเต็มมากนะฮะ ก็คันนี้ผมจะรอรอที่จะพูด พูดคลิปเต็มอยู่คันนี้ผมตั้งใจมาก เพราะมันเป็นรถของเพื่อนรักผมนะครับเพื่อนสนิทที่สุดเลยในชีวิต โอเค แล้วก็มีรถที่ลดราคาอยู่นะครับ อย่างเช่นเทียน่าเทาดำนะครับเทียน่าฟอร์จูเนอร์นั้นไปแล้วลูกค้าขายเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเทียน่าเทาดำนะอยู่ข้างในนะครับ ราคาประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ แล้วก็มี Toyota Wish นะ แล้วก็มีทีด้ารอลูกค้ามารับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้วันศุกร์นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังจะซื้อรถใหม่นะครับ อยากจะลองเล่นรถยุโรปอย่างที่ผมบอกไว้ก็ตัดมาที่ บี เอ็ม คันนี้นะครับ ก็ผมเคยเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่เขาก็แนะนำมานะครับ ว่าอาจจะมีหนังสือมีอะไรเหมือนฝรั่งเขาลองทำเอง ถ้าทุกคนไม่สะดวกแต่อยากจะเล่น บี เอ็ม ก็สามารถเข้ามาช่วยกันดูกับเราได้ หรือว่าก็อย่างที่เคยบอกไปว่าเราก็มีอู่ที่ตอนนี้รองรับแล้วก็ซ่อมแซม บี เอ็ม โดยตรงแล้วนะครับ ใครที่เป็นแฟน บี เอ็ม ก็อยากได้ บี เอ็ม เราก็มาดูกันมาลองกันนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นพวกรถสไตล์สไตล์แบบว่า Range Rover Harrier Lexus อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือรถเนี่ยค่อนข้างจะสูงและใหญ่ระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เคยใช้รถเก๋งมาก่อนเนี่ยคุณอาจจะต้องปรับหลาย ๆ อย่างหน่อยนะครับ ปรับเรื่องการขับขี่ คือรถมันก็จะสูงขึ้นมานะ ความเคยชินอะไรอ่ะก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้ แต่ผมก็อยากอยากบอกพวกคุณหน่อยแล้วกันว่ามันจะเริ่มแตกต่างกันไป ก็สนใจคันไหนโทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ แล้วก็มาลองขับได้เลยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที ครับ ทุกคนครับก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเครดิตเนี่ยผมอยากให้บอกตั้งแต่รอบแรกเลย จะได้รู้รู้ไปเลยว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ เพราะบางคนเนี่ยบอกตั้งแต่รอบแรกเขาคิดว่าเขาอ่ะมีโอกาสไม่ผ่าน เขาก็เลยบอกก่อน ถ้าเทียบกับอีกคนเนี่ย เวลาผมเช็คเจอเนี่ยเราต้องไปโยกไปจัดอีกไฟแนนซ์หนึ่งเนี่ยซึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นครั้งที่สองหรือไม้ที่สองใช่ไหม โอกาสผ่านจะน้อยกว่าคนแรก ต่อให้ระดับแบ็คลิสต์เนี่ย ระดับเท่ากันเนี่ยแต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มจัดไม้ที่สองหรือรอบที่สองเนี่ย เครดิตของคุณเนี่ยจากที่สมมุติเขาให้แสนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะลดมาเหลือห้าหมื่น อะไรอย่างนี้นะครับ ผมเลยแนะนำว่ามีอะไรให้บอกตั้งแต่รอบแรก ต่อให้ไม่ผ่านอย่างน้อยคุณจะได้ไม่เสียเครดิตแย่ไปกว่าเดิมผมไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจไหมถ้าทุกคนไม่เข้าใจก็โทรหาคุณอมรรัตน์ นะครับแต่ว่ามีอะไรเนี่ยให้บอกตั้งแต่แรกเลยเราจะได้ดูกันว่าผ่านไม่ผ่าน ไม่ได้จะได้ไม่ต้องจัดจะได้ไม่เสียเครดิต ประมาณนี้นะทุกคนวันนี้สนใจคันไหนก็โทรมาได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าอาชีพตัวเองจะจัดไม่ได้หรือว่าไม่ต้องกังวลว่าอาจจะทำงานแบบว่า ทำงานทั้งวันทำงานแบบว่าไม่มีวันหยุด บางคนบอกว่าไม่มีเวลามาจัดไฟแนนซ์อย่างเงี้ยเรายินดีจัด นอกสถานที่แต่ขออย่างหนึ่งคือคุณต้องบอกให้ชัวร์คุณต้องบอกเครดิตเราให้เป๊ะ จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จัดแล้วไม่สะดวกรับรถเนี่ยก็ เราเนี่ย เรามีบริการให้นะครับมีบริการให้แต่ใจผมเนี่ยผมอยากให้พวกคุณเนี่ย โทรมาก่อน นะหรือว่า มารับรถด้วยตัวเองก็ดีนะครับจะได้ลองขับไปด้วยในตัวอะไรอย่างนี้นะ วันนี้อาจจะต้องขออภัยหน่อยเพราะว่า รถเยอะนะครับไม่มีโซนที่จะพูดเลยนะครับแล้วก็ รถเนี่ยไม่ได้จัดกันเท่าไหร่เลยนะฮะแล้วก็ยุ่งมากนะครับ ก็คือมีทั้งรถซ่อมรถแต่งตอนนี้ บางคันผมเอามาพูดให้คุณดูเนี่ยบางคันผมยังไม่ทำความสะอาดเลยเข้ามาเสร็จผมจำเป็นต้องพูดเลยเพราะตอนนี้เวลาเนี่ยไม่พอกันเลยครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากใครมีปัญหาเรื่องเครดิตหรืออะไรเนี่ยนอกจากคุณจะคอมเมนต์ไว้แล้วเนี่ยคุณโทรหาคุณอมรรัตน์ได้ด้วย นะครับหรือใครมีปัญหาว่าแบบอยากได้รถรุ่นนี้แต่กังวลเรื่องอะไรเนี่ย ผมเห็นหลายคนแล้วกังวลเรื่องอะไร เข้าใจหลายๆเรื่องในเรื่องอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยคุณโทรมาปรึกษาเราก่อนนะครับเรายินดีจะตอบทุกคำถามต่อให้คุณไม่ได้ซื้อกับเราแต่เรายินดีที่จะตอบเรื่องเครดิต เรื่อง อะไรรถนะฮะลองคุยกันได้วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ